เย่ วันนี้เป็นทริปมาเก๊านะครับ5 วัน 4 คืน เราก็ จะนั่งแก๊ปไปนะครับ นี่เลย คันนี้ กระเป๋าใหญ่ เดี๋ยวผมยกเองครับไม่เป็นไร ตอนนี้ ครับ ไปกันโอ้แสงจ้ามาก ไปกันวันนี้วันที่23นะครับ ไป3 2ถึงแล้วครับตอน บ่ายโมง 20เดินทางประมาณชั่วโมง น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถึงสนามบินสุวรรณภูมิละรถเยอะมากดู โอเค ไปกันโอ้ นี่เราก็เอากระเป๋ามาโหลดนะครับที่ AIR MACAU นะครับ นี่เลย โล่งมากไม่มีคนเลยครับตรงนี้ กระเป๋าเรา2 ใบนะครับ เดี๋ยวให้เกสโหลดไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวให้เกสจัดการให้นี่ มาดูกันว่าใบแรกจะกี่กิโล ว้าว16 กิโลนะครับใบนี้ อีกใบหนึ่งนะครับ นี่เลย14 กิโล
ของเขาเบากว่า
ของอันนี้ใบเกตนะเดี๋ยวมาดูกันว่าขากลับอ่ะมันจะเพิ่มไหมหรือว่ามันจะลดหรือว่ามันจะอะไรกันแน่ โอเค ตอนนี้เกตก็เริ่มใส่เสื้อหนาวแล้วเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นนะ โอเคไป โล่งมากไม่น่าเชื่อว่า AIR MACAU จะไม่มีคนน้อยนะหรือว่าคนมาเช็คอินกันหมดละโอเค ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วครับนี่ โชว์ตั๋วหน่อยก็คือ นี่เลย อะไรบ้างเนี่ย นั่งที่ 26F นะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมค่อยมาอ่านแล้วกันผมอ่านไม่ทันนะครับตอนนี้โอเค ต่อไปเราก็จะไปแลกเงินนะครับ ตอนนี้เราเดินมาชั้นล่างนะครับเพื่อจะมาแลกเงินแต่ว่า บอกเลยว่าคนโคตรเยอะ
去旁边一点。ต่อแถวอันนี้รอ
เนี่ย คนเยอะมาก ค่าเงินวันนี้ก็ตามนี้เลยครับ เราจะแลกนี่เลย เงินฮ่องกงนะครับ rate วันนี้ก็คือนี่ 4.24 นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนร้านนะครับ มาแลกกับ Happy Rich นะครับ ซึ่ง rate เท่ากันนะ ก็คือ 4.24 เหมือนกัน ก็คือร้านข้างล่างเนี่ย ราคาเท่ากันเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็น Super Rich หรือกสิกรหรือจะเป็น Happy Rich นะครับ ก็จะเท่ากันหมดครับ rate เท่ากันเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ฮะ เราก็แลกไปประมาณ 20,000 นะครับ ก็จะได้มาประมาณ 4,700 ฮ่องกงนะ นี่ อันนี้แบงค์500นะครับ ได้มา8ใบ แล้วก็นี่เลย โอ้ คือแลกมาเนี่ยก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าเนี่ย อันนี้แบงค์50เอ้ย อันนี้คือแบงค์10เขาครับ แปลกมาก แบงค์มันเล็กมาก อันนี้แบงค์100นะฮะ
สวยสวย
ก็แปลกๆอ่ะ แปลกแปลกจากบ้านเราเยอะ นี่แบงค์500ดูอีกที เนี่ย ฮะ โอเค ตอนนี้เราแลกเงินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปกัน 20,000 บาท โอเค เฮ้ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วครับ ก็อาจจะวุ่นวายเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเนี่ย เกรด D1 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันก่อน โอเค นี่ตอนนี้เราก็มากินบอนชอนนะครับ มื้อนี้เสียไปประมาณ500กว่าบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่เวสิตนะ
เสียประมาณ520 500กว่าบาทนี่แหละ ก็คือมีไก่ปีกไก่8ชิ้นนะครับ300กว่าบาท แล้วก็อันนี้ประมาณ240บาทนะครับ แล้วก็นี่
ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าวนะครับ ก็คือในสนามบินจะแพงกว่าร้านข้างนอก ก็เดี๋ยวเราจะกินมื้อนี้กัน แล้วก็จะรีบไปขึ้นเครื่องบินละนี่ตอนนี้เรากินจนเกลี้ยงแล้วครับเนี่ยหรือว่าเกลี้ยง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 หมดนะครับ โอเค เราไปกันละ ไม่รู้จะคิดเลย นี่ก็ไฟเรานะครับ D1 นี่เลยคนเยอะมาก โอ้ข้างล่างนี่3-1ข้างล่างนี่คนเยอะมากครับ แบบไม่มีที่นั่งเลย ผมก็มานั่งที่พื้นนะครับ ตรงนี้นี่เลย โอ้แล้วก็นั่งรอด้วยการเล่นเกมแคนดี้นะครับ โอเค นี่ก็โดนเมื่อกี้ก็หลับนะครับ แล้วก็โดนปลุกขึ้นมามีข้าวนะครับสองอย่างก็คือนี่เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโอเค ก็ข้างนอกตอนนี้สวยมากๆนะครับ สวยเวอร์ กินข้าวกันดีกว่า อาหารบนเครื่องสองอย่างก็รสชาติอร่อยใช้ได้เลยครับก็คือแบบ แต่ก็คือแบบอร่อยเลยดีเลย
อร่อย
อร่อยเลย
ฟักทองอร่อยมาก
ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่ม21ตอนนี้ท้องฟ้าก็21ตอนนี้ท้องฟ้าข้างนอกก็เริ่มมืดลงแล้วนะครับนี่ สวยมาก โอ้ ตอนนี้เราก็21ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับสนามบินมาเก๊า นี่ก็เป็นบรรยากาศในสนามบินนะครับ หลังจากลงเครื่องมา
สีทึมๆอ่ะเนาะ
นี่เลย อันนี้ก็กำลังจะ
เข้าตม
ไปเข้าตม.นะครับคนเยอะมาก ครับโอ้ คนเยอะมาก นี่ก็กระเป๋าของเรามาแล้วครับ อ้าว ฮัลโหล ตอนนี้ก็มีคนมารับเราด้วยนะครับ จากงานเขามารับเรา จะไปโรงแรมนะครับนี่ก็สภาพภายนอกของสนามบินของเราก็จะเป็นอย่างนี้ที่มาเก๊า ไม่แค่ไปดูอากาศ ไม่ต้อง ตอนนี้ผมก็จะออกไปดูข้างนอกนะครับ ว่าอากาศเป็นไงบ้าง โอ้ เชี่ยอากาศเย็นนะเนี่ย โอ้ อากาศนะแบบอากาศเย็นๆนะทุกคน แล้วก็แบบมันมีลมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในอุโมงค์ อะไรสักอย่าง แต่ว่าอากาศดีมาก หนาว โอ้ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกครับ แล้วก็แบบลมแรงมากแล้วมีฝนตกปล่อยๆด้วย ตอนนี้ก็มีคนมาเข็น รถให้เรานะครับ เอ้ย เข็นกระเป๋าให้เรานะ
สตาฟงาน
อ๋อ เขาเป็นสตาฟงานนะครับ อากาศโคตรเย็น วู้ ตอนนี้เขากำลังจะพาเราไปที่รถนะครับ เหมือนกับว่าเขาเอารถมารอให้เรา เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าเขาจะเอารถอะไรมารอนะ
มารับไม่ใช่มารอ
เออ นั่นแหละ โอ้ ท่านไหนอะ อ่ะ ก็คือรถคันนี้นะครับ เรามาแค่2คนนะครับ แล้วก็ไม่มีใครอีกแล้ว ข้างหลังก็จะโล่งๆอย่างนี้เลย
This is my account.
โอ้ เราก็ถึงโรงแรมแล้วครับ ไปดูกัน บ๊ายบาย โอ้
Okay, the staff will pick you. Oh, okay. Bye bye.
บ๊ายบาย
ถ่ายรูปไว้ก่อน
โอเค
นี่อะไร This one.
บ๊ายบาย โอ้ นี่คือโรงแรมของเรานะครับ หรูหราแล้วก็ใหญ่มาก โอเค
ใช่กำลังคิดว่า
มาถึงเราก็ได้ แฟ้มจาก staff นะครับ ก็จะมีพวก eSIM กับ อะไรก็ไม่รู้นะครับบ้าง
แล้วก็หนังสือแนะนำการท่องเที่ยว
แล้วก็เขาก็จะ ไปเช็คอินให้เรานะครับ
อืม
เขาเอาพาสปอร์ตเราไปแล้ว แล้วก็มี หนังสือเช็คอินการท่องเที่ยวอีก
ใช่ลองพาเปิดดูดิ
เราก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับกำลังจะขึ้นห้อง เราได้ชั้นที่50อ่ะ
510
เราได้ห้อง510นะครับ นี่ก็เป็น ข้างในนะ ข้างในนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกชั้นร้านอาหารนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะปิดเกือบหมดละ นะครับ นี่คือลิฟต์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ละ เดี๋ยวประมาณนี้ ลายลิฟต์ก็สวยมากเลย โอ้ นี่คือลิฟต์ของเรานะโอ้ทางออก ก็ดูหรูหรานะ โอ้ดูแต่ละห้อง โอ้ยนี่หน้าห้องเหรอเนี่ย
จริง
โคตรสวยฮะ
โคตรหรูอ่ะ
โอ้ สวยเกิน
แต่ว่า ไอ้นี่มันลากยากนะความเป็นผม โอ้โหนี่ประตู
โอ้ สวยมาก
เข้าไป
ตอนนี้เราก็มา ห้องลงสุดทางเดินนะครับ
น่าเป็นห้องมุมแล้วเนี่ย วิวดีไหมดูจากข้างนอก
วิว เป็นอย่างเงี้ย
มองไม่
ห้องมุมอีกมุมหนึ่งก็เป็นห้อง511นะครับ
มาพร้อมไหม
เปิดเลย
ให้ได้เป็นคนดันเขา
ไม่ต้อง
Welcome to Macau โอ
โอ้
้
ก็คือมาถึงก็มีเสาอันนึงวางอยู่กลางห้องนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เชี่ย โหนี่มันอะไรวะเนี่ย
วิดีโออย่าเพิ่งวางของก่อนนะเขาจะถ่ายคลิปซ่ารีวิวก่อน
โอ้โห ห้องแบบอลังการมากอะ ดูห้องน้ำดิ
โอ้โห
โอ้โหห้องน้ำ นี่ฮะ โอ้โหแต่ละอัน สวยมาก โอ้โห
โอ้โห ถือว่าเขาหาที่พักดีใช่ไหมเนี่ย เนี่ยห้องนี้มันจะสุดยอดไปปะ
มีเตียงตรงนี้แหละ มันเปิดไงวะเนี่ย เปิดไงไม่รู้ นี่เราก็กำลังจะออกไปหาอะไรกินนะครับตอนนี้เวลาประมาณ นี่เลย เท่าไหร่เนี่ย สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีร้านสะดวกซื้อหรือแบบร้านอาหารใกล้ๆหรือเปล่านะ โอเค นี่คือลิฟต์นะครับ หรูหรามาก เหมือนเดิม
ชั้น4ชั้น3เป็น
โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปเดินไปทางไหนดี รู้สึกมีฝนตกกันนะครับนิดนึง
เหรอมีฝนตกเลยเหรอ
เบาๆปล่อยๆอ่ะ โรงแรมนี้แบบหรูหรามากนะครับนี่ โอ้
นั่งเลย
โรงแรมหรูนะครับมีประมาณ12ชั้น
เป็นโรงแรม5 ดาวนะ
ตอนนี้เราก็เดินตามถนนที่มันเป็นฟุตบาทนะครับ
รู้สึกแปลกตาอยู่นะ อากาศมันเย็นมากอ่ะ เขาไม่เหมือนแบบ มีความรู้สึกเหมือนมาเที่ยวต่างประเทศที่ไม่ใช่มาเก๊าอะ
หรูหรามากครับ คือที่เราเดินอยู่นี่มีแต่ตึกสูงนะครับเนี่ย สูงมาก เราก็เดินขึ้น สะพานลอยนะครับ เพื่อข้ามถนนนะ เพราะว่าเรามองไม่เห็น ทางม้าลายเลยแล้วก็ ไม่รู้ว่าที่บ้านที่คนฮ่องกงเขาข้าม เอ้ยไม่รู้ว่าที่มาเก๊าเนี่ยเขาข้ามกันยังไงนะครับ ก็เลย
ไอ้ทั้งคน
ยังไม่กล้าข้ามถนนตรงๆนะ เดี๋ยวเราจะข้ามด้วย สถานีรถไฟฟ้าไปก่อน โอเค ทางฝั่งนี้ยังเป็นโล่งๆเลยนะครับ
เออโคตรเหนื่อยเลยอะ ซื้อตั๋วเข้าไหม ก็มีลิฟต์
ตรงนั้นนี่แบบว่าอลังการมากๆฮะ
เออโรงอันนั้นก็เป็นโรงแรมบางคนก็ได้ไปพักที่นู่นนะ
อ๋อเหรอ
เออแต่ละ
โห สวยมาก
โคตรแกรน
ดูดิ
มันเป็นอะไรวะคอนโด
โห ดูทาง นี่คืออะไร หินนะ คืออะไรวะเนี่ย หินนะ
หินเหรอหรือปูน
โอ้
สวยเนาะ
ทางมันแบบสวยมากๆ เหมือนไม่ได้เดินอยู่ที่มาเก๊ากับเอเชียเลย
ใช่ใช่จริง
เหมือนเดินอยู่แบบต่างประเทศยุโรป แบบไอ้ตึกเนี้ยนะ สวยมากๆนี่เราก็มาอยู่ที่
โหรถโคตรเยอะ
ย่านที่น่าจะมีของกินแล้ว คือแถวที่โรงแรมเราเนี่ยแม่งแทบไม่มีอะไรเลย มันแบบเดินออกมาไกลอยู่พอสมควร
เฮ้ยมีเซเว่น
จนกว่าจะเห็นเซเว่นนะครับนน เราเห็นเซเว่นเห็นแมคโดนัลล์เห็นซับเวย์ตรงนู้นนะครับ ข้างหน้าเราเลย
น่าจะประมาณกิโลนึง
โอ้
เพราะว่าตรงนี้เป็นย่านที่อยู่อาศัย
โอ้ ข้างหน้าเรานี่มีเซเว่นนะครับแล้วก็ เป็นแบบเซเว่นเล็กๆนะ เซเว่น
Excuse me No camera.
อ่าฮะตอนนี้เราอยู่หน้าร้านโคอิเตะนะครับ นี่ โห มันของไทยเลย ยอด
เอาเหมือนเดิมไหม Golden Bubble Milk Tea
เอาเลย
Golden Bubble Milk Tea please.
โอ้ เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ามันจะอร่อยเหมือนกับของไทยไหมนะครับ เพราะว่าที่ไทยผมก็ชอบมากเหมือนกัน นะฮะ โคอิเตะ ยอด สุดยอดแล้วได้มาแล้ว
เดี๋ยวเราใช้เงินมาเก๊าอะ
โอเค เย่
ไป ใส่อันนี้
อืม อร่อยอร่อย นี่หวานร้อยเลยป่ะ
หวาน25
อร่อย
จืดเหรอ
โอเค
จืดไปเหรอ
อร่อย อร่อยอร่อย
อ่ะ คนๆหน่อย
อ่า
ทำไมมันสแกนไม่ได้วะ
โอ้ อร่อย
อร่อยกว่าไทยไหม
เหมือนกันอร่อยเหมือนกัน
ทำไมมันสแกนไม่ได้วะ
นี่เราอยู่ที่แกรนด์มาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันไป
ไม่ต้องชูกล้องสูง
โอ้ อืมมันคือแบบซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราเลยนะครับ โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย อืม ปลาไหลครับทุกคน นี่ก็ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรวะเนี่ย ปลานิลหรือเปล่า อืม
ทำไมตาเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย นี่กุ้งนะครับ กุ้งเยอะมาก
อุ้ยปลาตัวนี้ตาไม่ดีอ่ะ ตาพิการ อีกข้างหนึ่ง มีคนเดินมา
อืม อืมกุ้งเยอะมาก
แอลกอฮอล์เลยนะคนนั้นอ่ะ
อุ้ยปลาลิ้นหมาว่ะ lobster เหรอ แล้วก็มีปูฮะ อุ้ยปลาในตู้มันใหญ่มาก อ่ะ คือเหมือนมินิมาร์ทเอ้ยซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราชัด เอาเกิดมา อืม หอยแช่แข็งฮะ
คือต้องทำ เขาวางไว้บนแผ่นอย่างเงี้ยแล้วมันดูสวยเนาะ
อืม
เนี่ยเป็นแผ่นถาดอย่างเงี้ย
อืม
เพราะของเรามันเป็นซองฮะซองดำอ่ะ
อืม ข้าวก็ขายใหญ่มาก
ไปออกไปกินข้าวดีกว่า เนาะ
อืม
ถ้าซื้ออะไรก็คูณสี่
ขนมมันดูขนม
อันนี้80 บาท ชานมไข่มุกนี้ก็120
อ๋อ อืม ขนมนี่เหมือนที่เขาชอบ
เหรอ อ๋อแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อไหนก็ได้
อืม
ตกทั่วเลย
หน้ามันตลกมากเอ้ยดูดิเหมือนกับเขาถ่ายอยู่ใต้น้ำ เห็นปะ
นี่ปลาตีนใช่ไหมเนี่ย
โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะตกลงปรงใจกินแมคโดนัลล์นะครับเพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรแล้ว เอาเชี่ยเขาต้องดึง โอเค ก็คงจะเหมือนที่ไทยนะครับก็คือต้อง สั่งที่หน้าจอเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาเป็นระบบแบบนี้ทั้งหน้าทั่วประเทศและทั่วโลกก็แหละ นี่ครับ
ก็ดีนะ สำหรับคนที่แบบกลัวเขินมาต่างประเทศไงไม่รู้จะคุยยังไงก็ดูรูปเอา
ง่ายเลยคราวนี้ โอเคไป ตอนนี้ก็ซื้อ เบอร์เกอร์แม็กมานะครับ2อันนี่
อุ้ย
2อันนี้ประมาณ366 บาทนะครับ
เอ้ยหรือเป็นเหมือนกันปะ เป็นลายดอกปะ
นี่เป็นลาย
เฮ้ย
เบอร์เกอร์เป็นลาย
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยอะ สวยอะเป็นเหมือนลายดอกบัว
ก็เดี๋ยวลองกินดูคือผมไม่เอาซอสนะ ผมไม่ค่อยชอบซอสกับ Pringles แล้วก็ซอสมะเขือเทศผมก็เลยไม่เอาเลยมัสตาร์ดก็ไม่เอา ก็กลายเป็นว่าแบบล้นๆเลยคราวนี้ เดี๋ยวลองกินกัน อร่อยฮะ ครั้งนี้เราก็กินแม็กจนเกลี้ยงเลยนะครับนี่ ก็
แล้วก็ challenge กล่อง
เกลี้ยงเลย
ที่ดื้อทำไม่สำเร็จนะคะ อันนี้เป็นของเขาสภาพกล่องดูดี เสียบไปครั้งที่2ได้ เห็นไหมยังคายเลยดูของดื้อ เสียบไป4ครั้งกล่องเละแถมไม่ทะลุ <laughs> ไป
โอเค ไปกัน ออกมาแล้วครับตอนนี้เราก็ ออกมาแล้ว ผมว่ากินแม็กนี่แหละมันแบบ มันก็โอเคนะ
ฝนตกเหรอ
นิดหนึ่ง
มันตกเท่าเดิมไหม
ก็ ตกแรงขึ้นอยู่
โอ้งั้นเรารีบเดินกันเดินใส่หมวกไว้ดิ
ต้องฉันไม่ใส่ โอเค เดินกลับกัน โรงแรมห่างจากแมคโดนัลล์ตรงนี้ไปประมาณกิโลหนึ่งนะครับ
1 กิโล 300 เมตร
อะไรนะ
1 กิโล 300 เมตร ก็ไกลอยู่นะ ในช่วงที่หิวข้าวอ่ะกว่าจะเดินมาถึงอ่ะ
แต่ก็เดินมาชิวๆนะเพราะว่าอากาศมันดีฮะ
เออใช่ ก็เดินมาเรื่อยๆเนี่ยในซอกเนี่ย
อยากไปเหรอ
แล้วค่อยไปละ ตอนนี้เราไปพักก่อน
โอ้
โอ้ฝนตกหนัก
ตอนนี้ฝนตกแรงขึ้นแล้วครับแล้วก็ลมแรงมากขึ้นด้วย
โห เดี๋ยวเรามีเวลาว่างเรามาเดินเล่นกันแถวนี้ดีกว่าเนาะ มาดูเราเข้าซอกตอกซอยเราไปพักก่อนวันนี้เหนื่อย เมื่อคืนก็นอนน้อย เนี่ยร้านอาหาร ขยะเขาทำดีดีอ่ะ
อ๋อเออ โหเมืองเขาสวยมากครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นตึกอะไรไม่รู้อะ สวยเวอร์ นี่ก็ ทางม้าลายฮะ
เพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราต้องเดินจริงๆ
เออ
พอเดินอ่ะมันจะได้แบบดูทุกอย่างเห็นชัดมากขึ้น
อ่า
แล้วถ้าเราขี่แต่รถอย่างเดียวมันจะดูผ่านๆเนาะ
ใช่ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาครับ ในการเดินเร็วนะ แล้วก็ฝนตกแบบปล่อยๆเล็กๆตลอดทางนะครับ แต่คิดว่า ตอนนี้ก็คงใกล้ถึงแล้วแหละเนี่ย โอ้เมืองเขาสวยมาก ครับ ตอนนี้เราเดินถึงโรงแรมแล้วฮะ ใหญ่มาก เดี๋ยวขึ้นไปแช่น้ำทำอะไรดีกว่า